โอ้กระเจียวดอกงามๆเลยจ้านี่ ดอกยางงามเลยนี่ มี นี่จ้านี่ โอ้แท่งดอกน้อยๆเต็มเลยจ้านี่ ดอกแดงๆหน่อยๆเต็มนี่เลยจ้า สวัสดีค่ะ ติ๊กพามาบ้านสวนโคกหนองนาค่ะ บ้านสวนโคกหนองนานี้ในช่วงฤดูกาลนี้ก็มีดอกกระเจียวออกมากำลังเริ่มออกเลยจ้า เดี๋ยวติ๊กพาทุกท่านมาชมเด้อจ้าว่ากระเจียว ที่บ้านสวนโคกหนองนาปลูกไว้แบบใดบ่อนใดเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยจ้า บ้านสวนโคกหนองนาแหล่งอาหารชั้นเยี่ยม ติ๊กพามาเบิง บองกระเจียวออกเด้อจ้านี่ กระเจียวปลูกไว้ใต้ต้นไม้แดงเด้อจ้านี่ โฮมแดง สายทางบองทางยางบองนี่จ้า ช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งนี่ก็ สิแป้นเป็นทางยางลงไปเลยจ้า โฮมใหม่ก็สิเป็น แหล่งพักพึ่งพักพิงอาศัยให้ ลมเย็นเนาะจ้า อยู่นี่ก็ปลูกกระเจียวปลาไว้เด้อจ้านี่ ไต่โฮมแดงบันนี้เลยจ้า บริเวณบันนี้เลย ฟังด้านหน้าบ้านสวนเด้อจ้านี่ปลูกไว้ริม ด้านหน้าบางนี้เลยช่องทาง เว้นซับว่างนะว่าง ช่องวันนี้ก็สิเป็นกระเจียวทั้งหมดเลยจ้า สิปลูกไว้ จั่งซี้ทั้งหมดเลยจ้านี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งไกลๆเลยจ้า มาจ้ามาเบิ่งว่ากระเจียว โอ้ลืมมีแน่เลยจ้านี่ อุ้ยสะอ่อนหลายจ้ากระเจียว อู้กำลังออกเลยจ้านี่ กำลังดอกตุ้มๆเลยจ้านี่ กระเจียวปลาเป็นอาหารที่หากินยากเด้อจ้านี่ เริ่มสิดอกด้านบ้านจ้านี่อันนี้ก็เป็น ดอกไม้ใหญ่กำลังแทงออกมาจ้านี่ แถวบริเวณวันนี้ก็สิปลูกเป็นต้นกระเจียวหมดเลยจ้านี่ก็เริ่มแทงออกมาแล้วนี่ โอ้ยนี่จ้า ดินปีจ้าช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งนี่ ออกมาดินปี นี่จ้านี่ โอ้สะอ่อนหลายจ้านี่กระเจียว กำลังออกเด้อจ้านี่ กระเจียวกำลังออก มาเบิ่งสายทางมันนี้จ้า สายทางมันนี้ โอ้ยกระเจียวอยู่แบบแป้นๆเลยจ้านี่ ออกแป้นๆเลยนี่กระเจียวต้น ต้นเขาใต้จ้านี่ ดอกเขาก็เริ่มแทงออกมา กระเจียวป่า ปลูกอยู่ป่าเลยจ้าบ้านสวนโคกหนองนาก็เป็นป่า ปลูกป่าไก่บ้านนะจ้ะ นี่ก็ต้นกระเจียว นี่บ้านแท่งออกด้วยกัน นี่ก็ต้น ของเขาแต่หัวเขาก็ลงข้างล่างนี่แหละจ้ะ ข้างนี้จ้า อืม นี่จ้านี่แท่งออกมาแล้วน้อยๆจ้านี่ แท่งออกมาบอกบ่ใหญ่นี่น้อยๆอยู่ มาเบิ่งฝั่งนี้จ้า โอ้ยนี่จ้านี่ เริ่มออกแล้วนี่ นี่น้อยๆ แตกปีออกมาแล้วจ้านี่โอ้ย นี่เด้อจ้านี่ การเกิดการงอกของกระเจียวเด้อจ้านี่ นี่ นี่จ้านี่ โอ้ฝั่งนี้ก็มีอีกจ้านี่ นี่จ้านี่ ฝั่งนี้ก็แม่นเบิดเลยจ้านี่ต้นกระเจียวจ้า นี่จ้านี่กำลังแทงออกนี่จ้า นี่ ต้นน้อยๆนี่ นี่จ้านี่ แดงๆน้อยๆจ้านี่ กำลังแทงกำลังออกเลยจ้านี่ ฟางสองฟางบนนี้จ้า โอ้ย นี่ต้นกระเจียวจ้านี่โอ้ยมาเบิ่งต้นนี่จ้านี่นี่จ้านี่กำลังปีนี่แทงออกมาจ้านี่ นี่ทุกท่านเห็นบ่จ้านี่ นี่น้อยๆจ้านี่ นี่บนนี้ก็ออกจ้านี่ โอ้ยเขาเริ่มออกหลายแล้วจ้านี่ เริ่มออกเต็มเลยจ้านี่ นี่ฤดูกาลของเขาเด้จ้านี่ โอ้ยนี่ หลายเด้จ้านี่ มาทางนี้อีกจ้ามาจ้าตามมาจ้า นี่จ้าสองฝั่งทางนี้เลยจ้านี่มาเบิ่งฝั่งนี้ทางนี้ก่อนจ้า โอ้ยฝั่งนี้ก็แม่นเลยจ้านี่ โอ้ดอกเขา ฝั่งนี้ดอกออกใหญ่แล้วจ้านี่ นี่จ้านี่ โอ้กระเจียวออกแล้ว ออกหลายเลยจ้านี่ นี่จ้านี่ดอก ดอกใหญ่แล้วก็ดอกน้อยจ้านี่แทงออกมาหน่อน้อยจ้า นี่ฝั่งนี้จ้านี่ โอ้กระเจียว บักงามเลยจ้านี่ สิได้เจียวแล้วจ้านี่ นี่จ้า นี่น้อยๆนี่แหลมๆจ้า โอ้กระเจียวสะอ่อนหลายจ้านี่ โอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งอีกฝั่งนี้กันจ้านี่ โอ้ยหมุนไปฟังมาหมุนมาแล้วจ้า นี่จ้านี่ต้นโอ้ยนี่ต้นใบค่ะนี่ โอ้ มาเบิ่งจ้า พามาเบิ่งการออกของกระเจียวจ้านี่ นี่จ้านี่เห็นบ่ เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งก่อนจ้า นี่จ้านี่น้อยๆนี่ น้อยๆแดงๆน้ำแหลมนี่จ้านี่ นี่เด้อจ้าต้นของเขา หัวนอกำลังแตกออกมาเลยจ้านี่นอกระเจียวจ้านี่ มาเบิ่งอีกจ้านี่ โอ้ยทุกท่านมาเบิ่งเด้อจ้านี่ นี่กำลังแท่งออกจ้านี่ นี่ โอ้สะอ่อนเด้กระเจียว นี่จ้านี่ นี่อุ้ยแท่งออก อืมนี่นี่จ้า โอ้ฟังนี่จ้าทุกท่านมาเบิ่งเด้อนี่ โอ้ ดอกงามๆเลยจ้านี่โอ้ย มาเบิ่งมาแย่งเด้อจ้านี่ โอ้โห ยาบอกงามเลยจ้านี่กระเจียวที่ พ่อเก็บกินก็สิเป็นดอกแบบสีเด้อจ้านี่ โอ้ยเขาออกดอกสีขาวๆงามเลยจ้ะกระเจียวไผวากระเจียวงามบ่แพ้ดอกไม้ชนิด ต่างๆนานาเลยจ้านี่โอ้โหสวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็น อุ้ยแทงนอหน่อยก็มีจ้ะ นอหน่อยอ่อมเต็มเลยจ้าบนนี้ เอออันนี้ต้นขานี่ ใบเขียวเลย มาฟังนี่ด้วยจ้ะ อุ้ยฟังนี่ก็มีการแตก นี่จ้ะอุ้ยนอหลายแห้งเลยจ้ะนี่ ตาหนอเต็มเลยจ้ะนี่ นอหน่อย ดอกงาม ดอกใหญ่แท่งออกมา หลายเลยจ้ะนี่ช่วงนี้ โอ้ยกระเจียวออกหลายเลยจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งอีกจ้า ย่างมาได้ก็ เริ่มเห็นหลายเลยจ้านี่นอค่ะ มาเบิ่งทางนี้จ้า โอ้แถวทางนี้ก็ ปลูกเมดเลยจ้านี่ซ้ายนี่เมดเลย กระเจียว โอ้ฝั่งนี้ ยังบ่ทันออกหนอเลยจ้านี่ โอ้นี่จ้านี่ต้องเคลียร์เบิ่งเอา นี่นี่จ้านี่ออกแล้วจ้า นี่นอเขานี่น้อยแดงๆจ้านี่ กำลังแทงนอ น่าสิออกกันเบิดเลยจ้าออกตามๆ ออกตามๆกันจ้า มาจ้ะมาเบิ่งเบิ่งทางนี้จ้ะโอ้ยนี่ต้นกระเจียวเคลียร์เบิ่งก่อนจ้ะมันก็สิแทงหนอบ่โอ้นี่จ้ะนี่นี่เขาสิออกระหว่างต้นอันนี้ต้นของเขาเด้อจ้ะนี่หัวลงใต้อันนี้ต้นใบเขียวแล้วก็ใต้แล้วก็สิทิ้งใบแห้งแล้วก็สิแตกเป็นหนอกระเจียวอย่างสี่จ้านี่นี่เลยจ้าต้นนี้ว่าทันแตกหนอจ้าเคลียร์ก่อนจ้าจั่งสิเห็นเออต้นขาวนี่จ้ะว่าทันออกหนอเลยจ้ะนี่จ้ะนี่เห็นแล้วแดงๆจ้ะนี่อุ้ยออกแล้วน้อยๆแดงๆจ้ะนี่นี่จ้ะนี่นี่จ้ะโอ้สะออนสะออนจ้ะมาฟังอีกจ้ะอืมเดี๋ยวเคลียร์เบิ่งก่อนจ้ะมันก็มีแต่ต้นของเขาแหละจ้ะนี่ปลูกแค่นี้ก็หมดเลยจ้ะนี่ต้นนี้บ่ทันออกจ้ะฝั่งนี้บ่ทันออกมาฝั่งนี้จ้ะนี่ก็ต้นกระเจียวเด้อจ้ะนี่ฝั่งนี้บ่ทันเห็นหน่อเลยจ้ะบ่ทันเห็นดอกกระเจียวเลยมาทางอีกฝั่งนี้จ้ะฝั่งซ้ายนี่ก็สิแม่นหมดเลยจ้ะนี่นี่จ้ะเริ่มเห็นแล้วนี่จ้ะนี่น้อยๆจ้ะนี่นี่น้อยๆนี่จ้ะกำลังออกเที่ยวนี่สันบ่เคลียร์ก็บ่เห็นเด้อจ้ะนี่น้องเขานี่จ้ะน้อยๆจ้ะนี่นี่น้อยๆแดงๆจ้ะนี่นี่จ้ะนี่อุ้ยอันนี้ออกคู่กันเลยจ้ะย่างบักงามเลยนี่จ้ะสันเห็นอยู่ป่านี่โอ้ยแย่งกันเก็บเจ็บเลยจ้ะนี่อันนี้ปลูกอยู่โคกหนองนาจ้ะก็เลยเอาไว้ก่อนให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อนจ้ะ ฝั่งนี้ก็แม่นแหละจ้านี่ปลูกหมดเลยซ้ายนี่ บริเวณหม่องนี้เด้อจ้านี่ตรงสระน้ำรูปหัวใจ ปลูกกระเจียวแถบฝั่งสระสระน้ำรูปหัวใจตรงนี้จ้า บริเวณบนนี้เลยมัดบนนี้เลยจ้า เป็นสวนอ่าปลาแดงไหมแดงจ้า ข้างบนก็สิเป็น ฮ่มไม้ข้างล่างก็สิเป็นที่โล่งก็สิปลูกกระเจียวไว้บริเวณบนนี้จ้า กระเจียวบนนี้ก็ออกให้กินสุปีเลยจ้า เดี๋ยวติ๊กจะพาทุกท่านมาชมอีกที่หลังจากกระเจียวดอกใหญ่บ้านเด้อจ้าสิพาทุกท่านมาเก็บกระเจียว ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า